สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC เก้งน้อยสู่ผู้สู่คนนะครับผม มื้อนี้ครับเก้งน้อยก็ได้เมนูซอยจุ๊นะครับผม ได้ทั้งคันแทนาครับ ใสๆ แบบนี้เลย ผ้าขี้ริ้วครับ เนื้อแล้วก็ตับ มาครับพ่อแม่พี่น้อง มาแซ่บๆ นำเก้งน้อยเด้อ ผู้ใดบ่กินก็เก้งน้อยก็ขอโทษขออภัยนำนะครับผม คันผู้ใดกินก็มาครับ ดึกจัดแซ่บๆ นำเก้งน้อย อันนี้แจ่ว เป็นแจ่วขี้เพี้ยครับ โอ้ย มื้อนี้ข้นอุตัว กินไล่ไปทีละอย่าง พริกหน่อย ได้มาบ้านทั้งทีก็อยากกินเนื้อสดๆ นะครับ เนื้อคุณภาพบ้านเฮา ตับหวานพี่น้อง ซอยแผ่นบางๆ ผ้าขี้ริ้วครับ นี่ เนื้อนุ่มๆ เลย นุ่มๆ เหนียวๆ เลยครับเนี่ย คันแทนากรุบๆ กับแจ่วเพี้ย ผ้าขี้ริ้วนี่กรึบแฮง ต้องเหงื่อสัตว์ออก เก้งน้อยจัดลูกโดด โอ้ เบรกก่อน ลูกโดดพี่น้อง <laughs> เผ็ด ตับสดๆ หวานๆ กรุบๆ กระเทียมครับ โอ้ย เหงื่อสั่นออก <coughs> ขออนุญาตเอาเสื้อเช็ดเด้อพี่น้องเอ้ย ลืมเอาทิชชู่มาครับ คันแทนานี่กรึบดีครับ บ่เหนียวเลย มะเขือสีนี้หาก็เคยเห็น ในก็ออกเขียวๆ ครับ ดอกอัญชันพี่น้อง เพิ่นว่ากินได้ พวกขี้เพี้ยครับ เก้งน้อยต้มขี้เพี้ย สุกแล้วก็มาซอยใส่ในแจ่ว ขมอำลำ ใส่ละพวกขี้เพี้ยเฮานี่ นี่ครับ กรึบหนึบหนับ อ๋อ แซ่บ อยู่จึก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย <coughs> เก้งน้อยก็จัดซอยจุ๊นะครับผม สู่พี่สู่น้องให้ได้เบิ่งให้ได้คึดอยากนำเก้งน้อยนะครับผม เก้งน้อยก็จัดพอหายอยาก คึดอยากก็จัดพอหายอยากครับ บ่ได้กินว่าสิเบิดสิหยังนะครับผม นี่ล่ะให้ได้เบิ่งให้ได้คึดอยากแซ่บๆนำเก้งน้อยนะครับ เก้งน้อยก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปแล้ว คลิปหน้าสิได้เมนูแซ่บๆเมนูใดก็รอติดตามรอรับชมครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้วครับผม สวัสดีครับ